กินน้ำตกหูหมูมื้อนี้ครับ ผัดกระเทียม หอม หูหมูลงไป เอาน้ำลงไปนิดหน่อยครับ เอาใบมะกรูดลงไป ให้มันหอม หอม หอม เอาเรียบร้อย ก็รอปรุงทีนี้ เอาปรุงเลยครับ ทีนี้พริกข้าวคั่ว เอาพริกลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลาย ข้าวคั่วให้หอมหอม โอ้ มือ ปึ๊บ เอาน้ำปลาแดกนิดหน่อย น้ำปลา ปึ๊บ ผงชู ชืด เอาเมลอน มะนาว สองนิดๆ คน คนนี้กับเครื่องหอมลงไป ปึ๊บ เอาครับ เสร็จแล้วก็ตัก ปืด โรยกระเทียมเจียวลงไป ให้มันเป็นตาแซ่บ ปึ๊บ อ้าว เรียบร้อย ลาบหูหมู อ้าว เรียบร้อยครับ ลาบหูหมู กินกับนึ่งผัก ผักสดครับผม โอเคครับ